สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวแทนลูกค้าที่น่ารักของ Peryosei ทุกคนเลยนะคะ วันนี้โอกะมาบอกวิธีหรือว่าเคล็ดลับการบำรุงผิว เพราะว่ายังมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยยังสอบถามอยู่เลยว่าจะใช้ pre-serum ตัวไหนครีมรกม้าตอนไหนยังไง เพราะว่าเราก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวโอ๊คบอกเคล็ดลับของโอ๊คก่อน อันนี้คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จหมาดๆเลยก็คือหน้าสดๆเลยนะคะ โอ๊คก็จะใช้ตัวนี้ถ้าใครเคยดูคลิปเป็นตัวที่ช่วยกระชับ รูขุมขน ใต้ตาก็ใช้ได้นะคะ กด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 มันจะได้แบบว่าทำให้การไหลเวียนเนี่ยดีขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่ใต้ตาเราดำเนี่ยนอกจากเรานอนน้อยแล้วนะคะ คือ เส้นเลือดฝอยใต้ตาเราแตกนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบม่วงๆคล้ำๆการไหลเวียน ใต้ตาเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ใช้ความเย็นช่วยได้ อันนี้คือเป็นวิธีธรรมชาติ เนี่ย อันนี้คือโอ๊คต้องไม่ได้ makeup มาเลย เพราะว่า makeup ไม่งั้นมันหลุดละ โดนน้ำแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าสดๆจริงๆเลย มั่นใจมากนะคะ เพราะว่าหน้าใสจริงๆด้วย Peryosei เดี๋ยวทำให้ดูประมาณนี้ก่อนนะ ปกตินะโอ๊คก็จะใช้ประมาณ 3 นาทีนะคะ หรือว่าฟังเพลงเสร็จนะคะ 1 เพลง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปโอ๊คใช้เลยก็คือเป็นตัว pre-serum ตัวนี้จะบำรุงผิวชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 คือหนังกำพร้าแล้วก็ชั้นที่ 2 นะคะ แล้วก็ปรับสมดุลผิวให้เราแบบไม่แพ้อะไรง่ายๆนะคะ แล้วก็ยังจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ผสมกับ BB CC ได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะไปช่วย ปรับต่อมไขมันนะคะ คือลดสิวทุกชนิด ปรับต่อมไขมันนะด้านในนะคะ ให้ทำงานปกติ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไม่มีสิว คือสิวอ่ะมันจะหายไปแล้วก็ไม่เป็นซ้ำซากอีก บางคนก็จะมีสิวผุดขึ้นมานะคะ ก็ตบ เนี่ยแค่ตัวเดียว อันนี้นะคะ ถ้าใครหน้ามันใช้ตัวนี้ตัวเดียวตอนเช้าแล้วก็ต่อด้วยกันแดด กันแดดเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยผิวกระจ่างใส ตัวนี้เนี่ยปกติใช้กับครีมรกม้า ครีมรกม้าซึ่งออกมาตอนแรกดีอยู่แล้ว ถ้าใช้ควบคู่กันจะเห็นผลของครีมรกม้า 3 เท่า อย่างที่เราบอกนะคะว่าอันนี้บำรุงลึกถึงระดับเซลล์คือผิวชั้นที่ 3 อันนี้ชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 นะคะ โอกล้าท้าเลยว่าแบรนด์ Peryosei นะคะ ตัวนี้บำรุงลึกถึงผิวชั้นด้านในสุด เพราะว่าเรามีการวิจัยแล้วก็เป็นระดับเซลล์จริงๆนะคะ ในเมืองไทยเป็นแบรนด์ของเราแน่นอนเลยนะคะ ที่สามารถทำได้ไม่มีการโม้ไม่มีการพูดแบบไม่มีข้อมูลน่าเชื่อถือ อันนี้บำรุงถึงผิวชั้นที่ 3 เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะบล็อกเมลานิน แล้วก็บิวอัพผิวด้วยนะคะ โอ๊คใช้ 3 ปั๊มเลย บางคนใช้น้อยกว่านี้ก็ได้จริงโอ๊คก็หน้าเล็กนะคะ แต่ว่าก็แบบเป็นคนมือหนัก ตัวนี้ลดกระฝ้าทุกอย่างรอยดำสิว หลุมสิวผิวติดสารนะคะ จะบอกเลยว่าทุกอย่างในตัวเนี้ย ใช้ได้เลย คือยิ่งใช้ สองตัวเนี้ย คือมันบำรุงผิวทั้งชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3อะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผิวเราก็จะแบบดี แล้วก็ยังช่วย 2ตัวนะคะ ใช้ได้แม้กระทั่งผิวบอบบางแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะเรามีการวิจัยมาสำหรับผิว sensitive skin ใช้ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ยังช่วยรักษาสิวด้วย รักษาผดทุกชนิดนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้รูขุมขนกระชับหน้าขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ขาวสุดเท่าที่ผิวของเราจะขาวได้ แล้วผิวของเราจะสมบูรณ์แบบเลย ใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ โอก็ใช้ใต้ตาด้วย ก็บางคนใช้ได้บางคนใช้ไม่ได้ คือควรใช้ครีมใต้ตาโดยเฉพาะแต่ว่าโอ๊คสามารถทาได้ แล้วก็หน้าของเราจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะจำไว้ว่าตัวนี้ไม่ว่าคุณจะมีครีมตัวไหนให้ใช้เป็นตัวแรก ตัวนี้ให้ใช้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ แค่นี้ วันนี้โอ๊คไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย